ทีมงานเตรียมจับเวลานะครับ เริ่มครับ
ไป
อ่า ว่าอันนี้แก่สุด
อ่ะ
ดูจากหนวดแล้วมีขาวๆนิด
โอเคเฮ้ยอันนั้นมั่นใจว่า
ดูจากหนวดเหรอ
ค่อนข้างมั่นใจนะ
ๆอ่านี้มีมีขาวรองลงมานิดนึงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไอ้คริสเอเวนแล้วกัน
เฮ้ย
เอ้ยไม่ไม่ใช่คริสเอเวนพอละ
นี่ มา
นี่มีขาว
อ่ะ
เจเรมี่อะเจเรมี่อะ
รองลงมานิดนึง เจอมี่ก็
เจอมี่อยู่นี่อยู่นี่
เอาอย่างนี้เนาะอ่าโอเคมา
ถ้ามั่นใจกดนะคะ
ค่อนข้างมั่นมั่นใจประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอเค ตอนนี้กดแล้วนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดเพียงแค่ประมาณ สามสิบสอง วินาทีเท่านั้นเอง
แฟนๆคิดว่าถูกไหมคะ
ถูกไหม
จริงๆแล้วอ่ะสองคนเนี้ยไม่แน่ใจว่าสลับกันหรือเปล่ากับสองคนเนี้ย
อ่ะ
อ่ะแต่ว่าพวกคุณรู้จักทุกคนไหม
เดี๋ยวพี่จะเฉลยก่อนแล้วกัน
รู้จักทุกคนนะครับ
ว่าเล่นเป็นตัวละครใดในมาเวล
รู้จักทุกตัวครับทุกคน
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
งั้น
ซึ่งอยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเกือบละ เกือบเกือบไม่ถูกมันดันถูกหมดเลยครับผม
ถูกหมดแล้วใช่ไหมครับ
ถูกหมดเลย
ฮะจริงปะ
หกคนถูกต้องฮะพีราสันตอนนี้อายุ
เฮ้ย
สามสิบสี่ นะครับ
สามสิบสี่ครับ
คริสแฮมเวิร์ธนะฮะ
เออ
สี่สิบ
หรือว่าทอของเราอ่า
อ่า คริสอีแวน สี่สิบสองนะฮะ
กัปตันอเมริกา
เจเรมี่เรนเนอร์นี่ ห้าสิบสอง พอลรัตนี่
หรอ
ห้าสิบสี่
แอนแมน
แล้วก็โรเบิร์ตดาวนีย์ ห้าสิบแปดนะฮะ
ไอรอนแม น
ฮะโรเบิร์ตดาวนีย์ห้าสิบแปด
ใช่
ใช่
พอแล้ว
เก่งมาก ปรบมือให้สองหนุ่มด้วย
พอแล้วห้าสิบสี่จริงเหรอ
ห้าสิบสี่
ใช่
ห้าสิบสี่
ไม่คือตอนแรกพวกเราอ่ะ
ทำไมเขาดูเด็กกว่าพ่อผมเยอะเลยอะ
อ้าว
ไม่แป๊บนึงวันนี้คุณพ่อมาส่งไหม
พ่อมาปะพ่อไม่ได้มาเนาะ
อ๋อไม่พูดได้พ่อไม่อยู่
โอเค
แต่คืนนี้ไม่แน่
คุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
คุณพ่อห้าสิบสี่ครับ
ห้าสิบสี่ อ๋อ เท่ากันเลย
ใช่
อ่า
ไม่แต่ตอนแรกอ่ะคือเราคิดว่าตรงเนี้ยจะยากตรงเนี้ยจะยากตรงนี้จะยาก
อ่าฮะฉันรู้สึกว่าตรงเจเร
เออ
แต่ดูไม่ยากสำหรับ
มี่กับพอลรัตเนี่ยน่าจะยาก
ไม่ผมว่าตรงเนี้ยยากอันเนี้ยสองเนี้ยผมมั่นใจเพราะความขาว
สองคนนี้เลย
คือดูจากหนวดเขาใช่ไหม
ดูจากหนวดดูจากหนวด
อ่า
ผมผมเคยเห็นใน TikTok มันขึ้นมาเยอะครับผมแบบว่าผมเป็นคนชอบไงมันก็จะขึ้นมาว่าเอออายุเท่าไหร่บ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
อุ้ยแฟนพันธุ์แท้
พอถูกอะ
เขามีข้อมูล
พูดเยอะเลย
ก็พูดพูดได้ตอนตอบถูก
พี่พีก็อย่าขยี้สิ
<laughs> พอถูกเนี่ยมาเต็ม
โอ